สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่บ้านอยู่อีทีจะพาเพื่อนๆมาทำข้าวจี่ทาไข่ค่ะ เป็นสูตรโบราณ จิ้มกับแจ่วปลาร้าแซ่บลงตัวมากค่ะ เราจะก่อไฟด้วยเตาถ่านนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราได้จีข้าวจี่มีกลิ่นน้ำหอมค่ะ ทำในบ้านในครัวบ้านเรานี่แหละค่ะ ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆเตรียมพร้อม เราจะทำเป็นก้อนเหมือนกับที่ซื้อตามตลาดนะคะ แม่บ้านอยู่ทีไม่มี ถ้วยอลูมิเนียมที่เขาขายสำหรับทำเป็นบล็อกก็จะใช้เป็นฝา ขวดน้ำดื่มของลูกนี่แหละค่ะ เอาข้าวเหนียวใส่ลงไปกดให้แน่นค่ะ เพื่อที่จะให้เข้าอยู่ในฝาขวดเหมือนกับบล็อกเลยค่ะ แบบนี้เราก็ค่อยๆเคาะด้านข้าง เพื่อให้ข้าวเหนียวหลุดออกมาค่ะ อันนี้ก็ได้แล้วค่ะ ได้แล้วด้านหนึ่งที่สวย แล้วก็เอาอีกด้านใส่ลงไปใหม่ กดให้แน่นเหมือนเดิมค่ะ นี่ทำง่ายๆเองค่ะ แล้วก็ใช้วิธี ดัดแปลงเอานะคะ เพื่อเราจะได้ก้อนข้าวเหนียวที่สวยเหมือนกับที่เราซื้อตามตลาดค่ะ แล้วก็เคาะด้านข้าง ข้าวเหนียวก็จะหลุดออกง่ายๆ ก็จะได้แบบนี้แล้วค่ะ นี่ก็ได้แล้วหนึ่งก้อนข้าวเหนียวที่สวยค่ะ แต่ถ้าเป็นขนาดที่เขาทำขายก็จะก้อนเล็กกว่านี้นะคะ อันนี้เราทำ สำหรับไว้ทานที่บ้าน ต่อไปก็นำ เกลือแกงค่ะ เป็นเกลือแกงเม็ดใหญ่เกลือสินเธาว์นะคะ ที่เราซื้อตามตลาด มันจะอยู่ราคา ซองละห้าบาท อันนี้จะไม่เค็มมาก แล้วก็โรยลงไป โรยกับข้าวเหนียวก่อนรอบนึงก่อนนะคะ ถ้าเป็นเกลือตามร้านสะดวกซื้อเม็ดเล็กๆละเอียดละเอียดนั้นจะเค็มมากค่ะเพื่อนเวลาใส่ต้อง ต้องดูปริมาณจะใส่ก็จะใส่น้อยลง แต่ถ้าเป็นเกลือเม็ดใหญ่แบบนี้จะไม่เค็มมากค่ะ แล้วก็นำ ข้าวเหนียวที่เราโรยเกลือไปย่างไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ตอกไข่ ใส่ชามเพื่อที่จะผสมกับเครื่องปรุงมีผงชูรสนิดหน่อยสำหรับคนที่ทานได้นะคะ แล้วก็ ผงรสดีใส่ลงไปอีกหนึ่งช้อนชาค่ะ ตีให้เข้ากัน เป็นวิธีทำง่ายๆค่ะ แบบนี้ คุณแม่คุณพ่อจะทำให้แม่บ้านยุทิศ กินตั้งแต่เป็นเด็กค่ะ จะชอบมาก เป็นแบบโบราณค่ะ เราไม่มีเนยค่ะ เป็นสูตรที่ทำแบบ จะทำขายก็ได้นะคะ เพราะสมัยก่อนไม่มีเนยทา ไม่มีการทาเนยทาอะไรค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบ แต่ก่อนเลย ก็คือ ทาเกลือแล้วก็ย่างแบบนี้เฉยๆค่ะ แล้วก็มาดัดแปลงเป็นชุบไข่ก็เราก็ใส่ไข่แบบนี้ ชุบลงไปทั้งก้อนเลยค่ะ เพื่อที่จะให้ไข่กระจายซึมเข้าไปทั่วถึง เสร็จแล้วก็นำมา จี่ย่างบนเตาไฟ บนตะแกรงอีกรอบหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะให้ไข่ที่เราชุบ ให้สุก กลิ่นหอมมากค่ะ เสียดายแม่บ้านยุทีทำไม่ทันในวันที่อากาศ เย็นๆ หน้าหนาวเมษาปีนี้หน้าหนาว ถ้าได้คลิปข้าวจี่ทันก็จะเข้ากันมาก เสร็จแล้วก็กลับด้านค่ะ พอสุกด้านหนึ่งแค่ไข่เริ่มตึงๆ แล้วก็ถ้าต้องการให้ ไข่หนาขึ้น ความอร่อยความมันจากไข่มากขึ้นเราก็มาชุบอีกรอบค่ะ ชุบในไข่ที่เรา ปรุงเอาไว้ ชุบอีกรอบหนึ่งแล้วก็ มาจี่ บนตะแกรงอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่ก็ได้ละความหนาของไข่ รสชาติก็จะอร่อยแล้วก็ข้าวก็จะนิ่มไม่แข็งด้วยค่ะ เสร็จแล้วเมนูอร่อยค่ะ ข้าวจี่ทาไข่แบบโบราณ และนี่เลยค่ะ แจ่วปลาร้าสูตร ประจำช่องของแม่บ้านยุคทีค่ะ เพื่อนๆย้อนกลับไปดูได้นะคะ มีอยู่ในคลิปเก่าค่ะ มีทั้งแจ่วที่ เป็นปลาร้าสองปีทำเองแล้วก็แจ่วมะกอกป่าแจ่วมะเขือเทศมีหลายสูตรเพื่อนๆก็ค่อยย้อนไปดู อันนี้เข้ากันมากลงตัวเมนูง่ายๆในช่วงหากินยากๆเรามีแค่ข้าว มีเกลือมีไข่แล้วก็สามารถทำเมนูนี้ได้อิ่มอร่อยทั้งครอบครัวเด็กๆทาน แจ่วไม่ได้เราก็ให้เขาทานแต่ข้าวจี่ทาไข่ก็พอแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ มีปลาร้าแจ่วปลาร้าก็ลงตัวเลยค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแม่บ้านอยู่กับทีด้วยนะคะ วิธีกินให้อร่อยค่ะ พอจีข้าวจี่เสร็จแล้วก็มาบิออกมาเป็นคำๆแล้วเอามา จิ้มภาษาอีสานเขาเรียกเอามาคุยเอาคุยกับแจ่วปลาร้าแบบนี้อร่อยลงตัวมากค่ะ ใครเคยกินก็จะคงจะจำได้ ขอบคุณทุกการติดตามชมนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ